รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ Destination of Speed ครับพบกันเป็นประจำทุกคืนวันพฤหัสบดีแบบนี้ห้าทุ่มครึ่งกับเราสามคนกับเรื่องราวของจุดหมายปลายทางของความเร็วผมปั๊มธัญเดชครับ
มีนกันคนึงค่ะ
และไม่ดึกแน่ๆครับเมื่อพบกับผมมนูศาสตร์ศรีพนา
นี
โอ้โห
่ไม่ดึกแน่นอน
ค่ะเบาๆเบาๆแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตห้ามพลาดเพราะว่ามีเรื่องราวมากมายให้คุณผู้ชมได้ติดตามชมกันแน่นอนค่ะ
แน่นอน
ก่อนถ่ายแล้วนะฮะ
โดยเฉพาะคนนี้
อ้าว
เดี๋ยวก็มีเรื่องมาถามอีก
อันนี้มันแน่นอนอยู่แล้วนะเบสเรื่องนี้มัน
โอเค
เออ
แน่นอนอยู่แล้ว
โอเค
นะฮะแต่ว่าก่อนถ่ายรายการวันนี้เนี่ยผมเดินเข้ามาตกใจนึกว่ารอสซี่มา
โอ้โห
นี่เห็นนี่นึกว่าเราวันนี้เราได้จัดกับรอสซี่
ทำไมอ่ะ ล้อซี่เลยจะหนาขนาดนี้
เห็นเสื้อหมายเลขสี่สิบหกอ๋อเป็นของพี่ตั้นสลาตัน
เดชาไกรศาสตร์ ยามาฮ่าครับ
เดชาไกรศาสตร์ก็ใช้หมายเลขเดียวกับรอสซี่เหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
อ่านะฮะกับเรื่องราวของวันนี้ครับแน่นอนว่าจะมีอะไรบ้างหนึ่งชั่วโมงเต็มๆเนี่ยไปติดตามตัวอย่างของรายการกันก่อนครับ
ค่ะ
เราสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วมันแช็กๆเพราะขั้วแบตเตอรี่สกปรกก็มีวิธีที่จะทำความสะอาดได้
ตอนนี้นะคะมีนกับคุณโน้ตเนี่ยอยู่ในห้องที่ปกติไม่ได้เปิดให้ใครเข้ามา ห้องนี้คือห้อง Race Control มีความพิเศษยังไงบ้างคะ
จัดเต็มเหมือนเดิมนะ
ครับ
อืม
ครับช่วงแรกเนี่ยเดี๋ยวไปดูฟอร์มูล่าวันที่ประเทศเยอรมนีถิ่นไปถิ่นของรอสเบิร์กบ้างนะเบส
ใช่หลังจากที่ไปถิ่นแฮมิลตันมาแล้ว
อ่า
คราวนี้ก็จะไปที่ฮอกเกนไฮม์ริง
ครับเป็นสนามความเร็วสูงอีกสนามหนึ่งเดี๋ยว
เร็วมากๆสนามนี้ครับ
เดี๋ยวไปดูว่า ใครจะชนะใน race นี้นะฮะส่วนช่วงที่สองน้องมีนมาพร้อมกับคำถามอีกแล้วน้องมีน
คือถ้ามันไม่มีคำถามมันไม่ใช่หนูไง หนูก็มีคำถามมาถามระเบสอีกแล้ว
เชิญเลยถามกี่คำถามล่ะ
วันนี้ วันนี้มีคำถามเดียวนี่ค่ะขอถามคำถามเกี่ยวกับเรื่องใกล้ตัวเรื่องของแบตเตอรี่รถยนต์
อ่า โอ
เคย้ได้ยินแบตเตอรี่แห้งกับแบตเตอรี่แบบน้ำ
อืม
มันแตกต่างกันยังไงบ้างเดี๋ยวต้องได้คำตอบแน่นอนในช่วง Speed Guru
ไม่ยากเลย
ทำไมฮะ
ควักโทรศัพท์มาดู
อ่า
ตกลงถามแบตเตอรี่อะไร
แบตเตอรี่น้ำหรือว่าแบตเตอรี่แห้ง
แบตเตอรี่ในรถยนต์มันไกลตัว
อ๋อเอา
นี่
อ๋อ
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่ใกล้ตัว
ไม่ได้เราเอาแบตเตอรี่เครื่องยนต์แบตเตอรี่รถยนต์
ก็บอกว่าเรื่องใกล้ตัว
แต่ว่าทุกคนก็คือใช้รถก็ต้องมีแบตเตอรี
เออ
โอเคโอ
่เพราะฉะนั้น
อ๋อ
เคเดี๋ยวตอบ
เรื่องนี้เรื่องนี้ต้องหาคำตอบให้ได้ว่าตกลงว่าแห้งหรือน้ำน้ำหรือแห้งนี่ก๋วยเตี๋ยวหรือแบตเตอรี่
เดี๋ยวตอบ
เออก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรแต่ว่าวันก่อนคุยกับนาเบสบอกว่านาเบสบอกขอคราวหลังขอยากๆกว่านี้คือที่ถามมาใน basic มาก
งั้นสัปดาห์หน้ารับรองว่า challenge แต่ว่าสัปดาห์นี้ต้องตอบคำถามหนูก่อน
อ่ะ นั่นเป็นช่วงที่สองนะฮะ
โอเค
ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่าช่วงที่สามนี่แอบเห็นอีกแล้วครับน้องมีน
สะบัดผมสะบัดผมหนึ่งที
ไปอีกแล้วทำไมช่วงนี้ไปสนามช้างบ่อยเหลือเกินติดใจอะไรที่นั่น
อ๋อก็แน่นอนค่ะมีกิจกรรมมากมายรวมถึงคราวนี้นะคะมีนจะพาคุณผู้ชมไปกันแบบ วี ไอ พี เลยทีเดียวนะคะ
ครับ
Exclusive มากๆเราจะพาคุณผู้ชมไปที่ห้อง
ไปไหน
Race Control
เอ้ย
หนูเข้าไปห้อง Race Control
เอ้ยปกติเขาห้ามคนนอกเข้านะ
ปกติเขาไม่ให้เข้านะ
เขาห้ามคนนอกเข้าแต่คราวนี้บอกแล้วไงคะว่า วี ไอ พี จริงๆอืม
เอ้ ย
ดีครับแฟนๆจะได้รู้ว่า
อ่
ต้องรอติดตาม
เขาทำอะไรกันบ้างใน
า
อืม
Race Control
อ่ะรวมถึงช่วงสุดท้ายเดี๋ยวมาอัปเดตเรื่องราวในวงการมอเตอร์สปอร์ตรวมถึงเรื่องราวความเคลื่อนไหวของสนาม Chang International Circuit กันนะครับแต่ว่าช่วงแรกนะครับไปดูไฮไลท์ F1 กันเลยครับไปดูการแข่งขันฟอร์มูล่าวันโดยเฉพาะการแข่งขันที่ประเทศเยอรมนีครับในช่วงไฮไลท์ World Race ครับ ช่วงไฮไลท์ World Race ครับไปดู F1 ชิงแชมป์โลกนะครับสนามที่ สิบสอง ที่ฮอกเกนไฮมริงประเทศเยอรมนีครับมิกชูมักเกอร์ครับลูกชายของไมเคิลชูมักเกอร์มาร่วมชมการแข่งขันใน race นี้ด้วยขณะที่เป็นแฟนเจ้าถิ่นเชียร์หมายเลขหกกับนิโครอสเบิร์กไปดูช่วงออกสตาร์ทเลยครับสัญญาณไฟแดงติดแล้วดับครับออกสตาร์ทรอสเบิร์กอยู่ขวามือนะครับจากตำแหน่ง pole แต่ว่าสตาร์ทดีที่สุดเป็นลูอิสแฮมิลตันครับเพื่อนร่วมทีมเมอร์เซเดสนะครับขึ้นมานำอันดับสองและสามเป็นเรดบูลครับดานิเอลริคคิอาโดและแม็กเวอร์เซเปนรอบที่สองกับรอสเบิร์กครับดวลอยู่กับดานิเอลริคคิอาโดครับโอ้โหและเป็นริคคิอาโดของเรดบูลครับที่ชิงจังหวะได้นะครับในโค้งตรงนี้ครับ ลองเข้า pit นะครับใน pit แรกครับนิโครอสเบิร์กครับเปลี่ยนยาง ขณะที่ผ่าน ยี่สิบหก รอบครับลูอิสแฮมิลตันนะครับหมายเลข สี่สิบสี่ ครับขึ้นมาเป็นผู้นำออกสตาร์ทนำตั้งแต่โค้งแรกเลยครับ นักขับแชมป์โลกชาวอังกฤษ ถึงรอบที่ ยี่สิบเก้า ครับรอสเบิร์กครับพยายามขยับแซงครับสุดทางตรงครับแซงแม็กเบอร์เซเปนขึ้นมาขณะที่แม็กซ์เองโอ้โหเข้าลายไม่ได้ครับหลุดออกนอก track ไปเลยครับเจอรอสเบิร์กเบียดออกไปครับรอสเบิร์กขยับแซงขึ้นมาได้ครับในจังหวะนี้ครับ อ่าโบกมือด้วยครับเดิร์กโนวิสกี้ครับนี่นักบาส เอ็น บี เอ ครับมาร่วมชมการแข่งขันใน race นี้ด้วยครับรอบที่ สามสิบสาม ครับเซบาสเตียนเวทเทลกับเฟอร์รารี่ขยับเสียบด้านในครับแซงบัตเตอรี่บอตตาครับขึ้นมาแซงได้หนึ่งอันดับครับรถของเฟอร์รารี่อ่าเรดบูลใน race นี้ทำได้ดีมีโอกาสที่จะยืนโพเดียมทั้งสองคันเลยนะครับขณะที่รอสเบิร์กนะครับเข้า pit มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้โหโดนปรับโทษนะครับบวกห้าวินาทีใน race นี้ จังหวะในช่วงท้ายครับนิโก้โฮเกนเบิร์กครับฟอร์สอินเดียครับไล่ติดบอตาสครับและแซงในโค้งต่อเนื่องครับแซงขึ้นมาได้อยู่ที่เจ็ดครับฮูเกนเบิร์กก่อนที่ในรอบสุดท้ายครับมาแล้วครับหมายเลขสี่สิบสี่ครับลูอิสแฮมิลตันครับคว้าชัยชนะครับรับธงหมากรุกเป็นคันแรกชนะในศึกเยอรมันกลางปรีแล้วก็ทำแต้มทิ้งรอสเบิร์กออกไปอีกนะครับหลังจากที่เริ่มต้นออกสตาร์ทฤดูกาลนั้นแฮมิลตันนั้นเป็นรองรอสเบิร์กอยู่ครับเป็นชัยชนะอีกหนึ่งครั้งนะครับครั้งที่หกในรอบเจ็ด race ของนักขับจากอังกฤษครับขณะที่อันดับที่สองและสามบนโพเดียมนั้นเป็น Red Bull Racing สองคันเลยครับ Daniel Ricciardo และ Max Verstappen ครับและทั้งหมดนี้ก็คือความมันของ Highlight World Race ในช่วงแรกของวันนี้ครับ
Um, I was enjoying it.
โอ้โห นั่นก็คือความมันของศึก F1 ที่เยอรมนีนะครับแต่ว่า
ค่ะ
F1 เนี่ยหลังจากจบที่เยอรมันเห็นว่าพักกันราวๆหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนนะครับนะเบส
ใช่ครับก็ mid season แล้วก็พักหน่อย
อ่า
อ่าถ้าพักอย่างนี้นะคะเหล่าบรรดาแบบนักแข่งเนี่ยอาจจะมาเที่ยวเมืองไทยนะเออ
ไม่อาจจะแล้วผมว่าต้องมี
ต้อง
ต้องมี
ต้องมี
มีต้อง
บ้าง
แต่ว่า
มี
ต้องได้เจอบ้างล่ะ
เขามาเป็นประเภทที่ไม่ได้มาเป็นทางการ
อ่านะฮะก็
อืม
สมัยก่อนผมเคยจองโรงแรมให้ชองอเลซี่ที่ภูเก็ต
โอ้อดีตนักขับ F1
ใช่
อืม
มาเที่ยว
ส่วนใหญ่เขาชอบมาแถบภูเก็ตคิมมี่
อืม
ใช่ฮะใช่
ไรคอนเนนเจนสันบัตตันแต่ว่าไม่แน่บางคนอาจมาบุรีรัมย์ก็ได้นะ
อ่า
ไปนอน
เดี๋ยว
box ไง บี ไอ ซี box เนี่ย
standby standby เดี๋ยวไปรอ
นี่คือเรื่องราวในช่วงแรก Highlight World Race ครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งกลับมาช่วงหน้าช่วงของ Speed Guru ครับ